เพราะความสวยงามของโลกใบนี้ครับไม่ได้ถูกขีดจำกัดไว้สำหรับคนครบสมบูรณ์พร้อมทางร่างกาย ในการออกมาเดินทางท่องเที่ยวออกมาชื่นชม และมีความสุขกับความสวยงามของโลกครับ เพราะสำหรับคนที่มีข้อจำกัดทางร่างกาย ไม่ว่าจะข้อจำกัดในเงื่อนไขใดๆ ทั้งสภาวะความพิการ หรือแม้แต่ข้อจำกัดทางอายุที่มีมากขึ้น แน่นอนครับว่าเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวนั้น มันมีความหมายกว่าการได้ออกมาพักผ่อนครับ เพราะสำหรับคนพิการเองแล้วนะครับ การได้พาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ พาตัวเองออกมาอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกภายใต้เงื่อนไขของความพิการที่ตัวเองมีนั้น มันคือการสร้างความรู้สึกบางอย่างครับให้กับตัวเอง หรือจะว่าไปแล้วนะครับ การได้ออกมาท่องเที่ยวได้ออกมาเดินทางมันก็คือการได้บำบัดตัวเองจากความพิการครับ และด้วยข้อจำกัดในเงื่อนไขของร่างกาย ซึ่งแต่ละความพิการนั้นมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้ครับล้วนคือปัจจัยที่สำคัญ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจครับในการพาตัวเองออกมาเดินทางท่องเที่ยว ด้วยปัญหานี้ครับกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญครับในการสร้างโอกาสให้กับทุกคนทุกสภาพร่างกาย ได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างเท่าเทียม รวมถึงการมองเห็นซึ่งศักยภาพของโอกาสตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติ ของกลุ่ม Tourism for All หรือกลุ่มการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ จึงให้การสนับสนุนในการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวครับที่มีศักยภาพในการรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยมีการดำเนินในพื้นที่ 6 จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สุโขทัย เชียงใหม่ เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ครับ รวมถึงการนำข้อมูลเส้นทางท่องเที่ยวที่ผ่านการสำรวจ ไปนำเสนอเพื่อสร้างโอกาสในธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่งาน World Travel Market London ประเทศสหราชอาณาจักรครับ ซึ่งเป็นงานเจรจาทางธุรกิจ ด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลกครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงครับที่ช่วยสนับสนุนในการเข้าถึงข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับคนพิการให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยกระตุ้นครับให้คนพิการนั้นได้ออกมาใช้ชีวิตร่วมกับสังคมออกมาเดินทางท่องเที่ยว ออกมามีความสุขกับความสวยงามของโลกใบนี้อย่างเท่าเทียมครับ ออกมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เพราะข้อจำกัดทางร่างกายไม่ใช่อุปสรรคในการมีความสุขครับ